จองี้ทำตามหน้าจอนึกลูกแก้วหนึ่งไม่ต้องหลับตาไม่ต้องหลับตานึกลูกแก้วหนึ่งดวงอย่างนี้นึกออกไหมนึกออกไหม นึกออกเปล่าครับ นึกออกแล้วก็เอาเข้าจมูกเราอย่างนี้เอาเข้าจมูกอย่างนี้ผู้หญิงเข้าจมูกซ้ายผู้ชายเข้าจมูกขวานึกออกไหมครับนึกออกไหม ใครนึกออกยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อยเออคุณจะได้รู้ เอาไปเรื่องในตาเราอย่างนี้นึกออกไหมครับ ยกมือขึ้นเอายกมือขึ้นต่อไปเลื่อนกลางหัวเราอย่างนี้นึกออกไหมครับ ยกมือขึ้นเออต่อไปเรื่องในท้องเราอย่างนี้เหลือดือสองนิ้วนะกะกะเอางี้ นึกออกไหมครับนึกออกไหม ยกมือขึ้น เออหลับตาได้ยังอยู่ไหมทุกคนหลับตาลงหลับตาลงเอามือลงเอามือลง หลับตาดูลูกแก้วในท้องยังอยู่ไหม หลับตาดูลูกแก้วในท้องส่งใจไปกลางลูกแก้วส่งใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใส เห็นแล้วนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้างห้าวาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นหน่อยหูหู เออเก่งมากหลับตาลงอีกแป๊บนึง มองจมูกของพระหยุดแน่หยุด มองให้ตาพระหยุดแน่หยุด มองให้จอมประสาทกลางหัวพระหยุดแน่หยุดมองไปท้องพระหยุดจะเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่าไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้างสิบวาท้องเรา ใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ เออ เก่งมากเร็วหลับตาลงอีกแป๊บนึงมองจมูกเอามือลงเอามือลงมองจมูกของพระหยุดนะหยุดมองที่ตาพระหยุดนะหยุดมองไปจอมประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุด มองไปท้องพระหยุดจนเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งนี่ไปกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตากว้างสิบห้าวายท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับ เออเก่งมากองค์ท้ายองค์ท้ายเอาหลับตาลงแป๊บเดียวเดี๋ยวดูหนังต่อ มองจมูกของพระหยุดแน่หยุดมองให้ตาพระหยุดแน่หยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหยุดแน่หยุดมองไปท้องพระท้องใจหยุดจนเห็นดวงธรรมส่งนี่ไปกลางดวงธรรมหยุดจนเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตากว้างยี่สิบวายท้องเราใครเห็นได้มือขึ้นเลยครับเออเก่งมากหลับตาลงอีกแป๊บนึง พนมมือไหว้พระในท้องนี่อ้าวทุกคนพนมมือไหว้พระในท้องบอกพระ ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ ลืมตาได้ เมื่อกี้นี้ใครเห็นพระไอ้ท้องยกมือขึ้น เก่งกว่าพวกมสามอีกเออพระใหญ่ไหมใหญ่ไหมพระใหญ่ไหม สวยไหม เออให้ได้มาดูหนังต่อหนึ่งเรื่อง มา